ลงกันไปก่อนไง
อ๋อโอเคไม่คุณสองคนยืนกันแบบเมื่อกี้แบบ
อะไรนะ
เหมือนมีอะไรเลยอ่ะ
ไม่มีอะไร
ไม่มีนะ
ไม่มี
โอเค
มีมาลัยใช่ครับ
อ๋อมีมาลัย
มีอะไร
สนใจให้เพิ่มไหมครับแม่
<laughs> แบ่งให้น้องบ้าง
อะไรฮะ
แบ่งให้น้องบ้าง
อ๋อพี่ภาระเยอะครับ
โอ้ย
ทำไม ผมก็ภาระเยอะนะ
<laughs>
ขอบคุณมากๆครับก็วันนี้ดีใจมากๆที่พวกเราเป็นตัวแทนจริงๆแล้วเป็นฝั่งเพลงลูกกรุง
ครับ ใช่ใช่
ครับผม
นะครับแต่ว่าโอ้โหได้รับเกียรติจากพี่ท็อปแล้วก็
ครับ
เอางี้
ครับ
FM 103 มากๆ
ก่อนที่จะแบบกินเวทีไม่ทั่วถึงเดี๋ยวคนดูไม่เห็นเราหันกัน
อ่ะ
อ่ะฮะ
สามด้านดีกว่าคุยกันอ่ะคุยกันเลย
<laughs> แล้ว เราจะคุยกันรู้เรื่องใช่ไหมฮะ
ไหนๆเรามากันสามคนแล้วเราก็หันหลังคุยกัน
เดี๋ยว
รู้นะครับ
นั่นแหละ
แต่ผมอยากรู้ว่า
โอเคเลยครับถ้าอย่างนี้
ผมอยากรู้ว่าเวลาเขาใส่เสื้อนันอนันต์กันเนี่ยเขาจะรู้จักเราหรือเปล่า
รู้ว่า น่ารู้เห็น
รู้
รู้เหรอ
ป่ะ
นี่
โอ้
เอ๊ะฝั่งนี้ใส่เสื้อตีเชนลงจะรู้จักโบ๊ทไหมนะ
<laughs>
รู้นะ
แล้วคนที่ไม่ใส่เสื้อมีบ้างไหมครับ
รู้ครับรู้ ไม่มี
ไม่น่าจะมีนะที่นี่
อ้าวเข้าเรื่องเลยเรา
อ่ะ
ศิลปินอีก50คนรอเราอยู่
เรายืนปกติดีกว่า
โอเค
เราจะคุยกันไม่รู้เรื่องหันมานี่
ผมเหงา อ่ะเดี๋ยวให้โบ๊ทขอบคุณพี่ท็อปก่อนครับ
ครับผมก็ วันนี้ขอบคุณมากๆนะครับที่ให้น้องๆมาขึ้นเวทียิ่งใหญ่ขนาดนี้สังเกตนะครับมันใหญ่มากที่ ศิลปินรวมตัวกันได้เยอะขนาดนี้อยากจะบอกว่า เราไม่อยากพูดให้มันเวอร์เนาะแต่จริงใจผมอยากขอบคุณจริงๆที่พี่ๆทีมคนลูกทุ่งเนี่ยสนับสนุนน้องมาตลอดไม่ว่าจะเป็นแนวไหนวงการไหน
ครับ ครับ
เมื่อพี่มีโอกาสพี่ไม่เคยลืมน้องขอบคุณนะครับแล้วก็ขอให้
ฮะ
ทีมนี้คนลูกทุ่ง FM 103 อยู่คู่คนไทยตลอดไปเลยดีไหมฮะ
ดี
ยังไงถ้ามีงานของคนลูกทุ่งแม่ๆอย่าลืมมากันอีกนะ
<laughs>
โอเคนะครับ ขอเสียงคนรักคนลูกทุ่งหน่อยแล้ว
ไปอยู่แล้ว นี่
ครับผมแล้วก็ขอให้พี่ๆทุกท่านนะครับพี่ๆดีเจทุกท่านมีความสุขในการทำงานมากๆนะครับผมครับผมพวกเราเพลงเอกขอเท่านี้แล้วกันเนาะ
ครับ เราฝากผลงานหน่อย
เอาฝากผลงานตอนนี้เรากำลังจะมีเพลงเอกซีซั่น3นะครับ
ครับผม
ยังไงฝากด้วยนะครับยังไงฝาก
ช่องไหนฮะ
ช่องอะไรนะ
ช่องอะไรครับ
23
ทำไมคุณนึก
เวิร์คพอยต์
เอางี้
ทำไมคุณนึก
เดี๋ยวผมพูดเองดีกว่า
<laughs>
ฝากด้วยนะครับผมเพลงเอกซีซั่น3นี่เดี๋ยวจะจริงๆแล้วจะมีกติกาใหม่จะ
ครับ
ครับ
มีพวกเรา3คนเข้าไปอยู่ในรายการด้วย
แล้วมีทัดด้วย
และที่สำคัญ
อีกคนหนึ่ง น้องทัศน์กิติทัศน์นะครับเป็น 4คนนะครับแต่ว่ายังอุบไว้ก่อนว่าไปทำอะไร
ครับผม
นะครับรวมถึงผลงานของพวกเราด้วยไม่ว่าจะเป็นละครทางทีวีละครเวที
มนรักลูกทุ่งทองกวาว
ทองกวาวเดอะมิวสิคใช่
The Musical ครับที่กำลังจะเล่นก็
ครับ
นักแสดงนำก็พี่เปาเปาวลีนะครับเป็นแม่ทองกวาวแล้วก็ทัศน์กิติทัศน์เป็นพ่อขาวนะครับแล้วก็ศิลปินมากหน้าหลายตาเลย
ครับผม ครับ ครับผม ใช่
นะครับ
ครับผมแล้วก็แม่จ๋าปีหน้าหนูมีละครนะแม่ ยังไงฝากแม่ดูด้วยนะ
มี
เวิร์กพอยต์นะ
เหมือนกันแม่จ๋า
ปีหน้านะ
ครับผม
ครับผมยังไงฝากด้วยนะครับฝากพวกเราด้วยเพลงเอก Workpoint นะครับผมฝากไว้ในอ้อมใจของแม่ๆทุกบ้านด้วยนะครับ วันนี้ขอบคุณจริงๆครับขอให้แม่ๆทุกคนมีความสุขมากๆสุขภาพแข็งแรง
ครับ
ขอให้มีกำลังกายกำลังใจไปดูไปสนับสนุนศิลปินทุกที่นะครับ แล้วก็ขอให้ทุกๆคนที่อยู่ในที่นี้เลยรวมถึงพี่ๆดีเจคนลูกทุ่งมีความสุขตลอดไปครับผมขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครั บขอบคุณครับขอบคุณครับ
รู้สึกเหมือนพาราดอนสีชาพันธ์ยังไงไม่รู้ วายสี่ทิศนะ เอ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยอะไรตกใจ
แต่ศิลปินท่านต่อไป
อ๋อเราลืมส่ง
เฮ้ย
รุ่นพี่ใหญ่ของเราเอง
พี่ใหญ่ของเราเอง
ลืม